สวัสดีครับผมเป็นอ่าชื่อฟุกนะครับมาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
มาจากมหาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
มาจากมอรังสิตครับผม
ตัวถ้าผมเจอจุดให้แยกก็แยกครับแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ค่อยเป็นนะครับเพราะว่าบางทีป้ายไม่ชัดบ้างอะไรบ้างครับผมแต่ถ้าถ้ามองออกก็จะพยายามแยกครับ
ไม่ค่อยได้แยกเท่าไหร่ค่ะแบบผูกใส่ถุงแล้วก็โยนอย่างเดียวเลย คือมันยุ่งยากค่ะ ก็เลยแบบ จับใส่ๆไปเลย
ของหนูจะแยกตอนที่แบบเห็นถังขยะที่มันแบบพร้อมที่สะดวกที่เราจะแยกอะค่ะแต่ถ้าแบบว่าไม่ได้เจอถังขยะที่พร้อมจะแยกก็อาจจะทิ้งรวมไป
ถ้าถ้าที่บ้านก็จะแยกพวกเศษอาหารนะครับ แยกออกมา แต่ส่วนมากถ้าเป็นขยะอย่างอื่นก็จะรวมกันไปเลย
รู้สึกว่ามันมีแยกประเภทไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ยังมีบ้างตามจุด แต่คือว่าสุดท้ายมันก็เอาไปรวมกันเป็นอยู่ดีอะค่ะ เหมือนมันต้องขึ้นอยู่กับคนส่วนมากคิดว่าแบบว่าถ้าสมมติทำแค่คนหนึ่งแต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เหมือนมันก็จะแค่แบบจิตใต้สำนึกเราว่าแบบเออเราทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากแก้โลกร้อนครับ เพราะตอนนี้มันน่าจะเป็นปัญหาใหญ่สุด เหมือนว่าพอโลกร้อนแล้วมันทำให้ อย่างกรุงเทพเนี่ยครับ กรุงเทพมันก็มีสิทธิ์ที่จะท่วมใช่ไหมครับ พอโลกร้อนแล้วน้ำมันก็ขึ้น แล้วแผ่นดินเรามันก็ตกลงไปทุกรอบเอ้ยลงไปทุกปีเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ควร รักษาความสะอาดมากกว่านี้ครับ เพราะว่า ถ้าเรารักษาความสะอาดอะ ประเทศเราอาจจะดีขึ้นเราอาจจะสะอาดเหมือนญี่ปุ่นเลยก็ได้ครับ เพราะผมก็ชอบญี่ปุ่นเหมือนกัน ประเทศไทยเราก็อาจจะทำได้
ก็คงเป็นปัญหาเรื่องเศษอาหารนะครับที่ที่เหมือนเราทานไม่หมดแล้วมันก็จะกลายเป็น food waste นะครับ อยากให้แบบจัดการทางตรงนี้จะได้ไม่ต้องเป็นแบบมันมันเป็น ต้นเหตุของการส่งกลิ่นเหม็นที่เพื่อนบอกด้วย